สวัสดีครับเชอร์แกนเชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็ มาล่าคนเหมืองเนี่ยวิดีโอนี้ผมก็ล่าไปประมาณสัก ห้าเร่งได้อะประมาณห้าเร่งเนี่ยเพื่อมาหวังการ์ดคนเหมืองนั่นแหละแต่มันพลิกล็อกนั่นเองนะ มันพลิกล็อกไงรู้ป่ะผมก็ไม่มีอะไรเนี่ยมาเอาใส่ของเท่านี้นะครับ แหวน เอ พี ดี มาล่าเหมืองก็พลิกล็อกเลยอันนี้ แล้วก็ใส่บอมเมจ เจ อาร์ นะครับแล้วก็ใส่ทาวเทม เอส ที อาร์ สเตตัสผมเป็น เอส ที อาร์ เก้าสิบเก้าเลยใส่ เอส ที อาร์ นะครับ แล้วก็ใส่ตัวพาสริโอใส่ของไม่ถึง สามสิบ เอ็ม อ่ะ ใส่ของที่เยอะของฟรีหมวกก็ของฟรีซิกรันก็ของฟรีเนี่ย ไอ้แหวนอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เองนะแหวนเพิ่ม เอ พี ดี ก็ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็มีดหมอเนี่ยตามเหมืองก็ไม่ได้แพงเลยผมซื้อมาตอนราคาถูกด้วยดิ เนอะ ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะแล้วก็ของอ่ะผมล่าไปประมาณ ห้าเร่งได้อะเพื่อหาการ์ดเหมืองเนี่ยแต่สุดท้ายคือมันไม่ตก มันไม่ตกการ์ดเหมืองเนี่ย แต่ล่าไปล่ามาเอ๊ะมันตกอย่างอื่นแทน เออเดี๋ยวไปดูนะว่าตกอะไรเนี่ยอันนี้ผมฝากฝากของไว้ในคลังมาแล้วด้วยนั่นเองนะ เออมันละ ตกอย่างอื่นแทนเนี่ยก็ การ์ดเหมืองไม่ตกมาล่าเหมืองการ์ดเหมืองไม่ตกแต่อย่างอื่นตกแทนเนี่ยและอย่างอื่นก็ราคาแพงเหมือนกันด้วยนี่ดิ ผมก็ตีใส่ประมาณนี้เองนะ แล้วก็ ที่จริงอ่ะเคลือบธาตุแสงอ่ะ มันจะเร็วกว่านะครับถ้าเคลือบเพราะมันมีอีวิลดุดด้วยเองนะ มาล่าการ์ดนะครับแต่ไม่ได้การ์ดวิธีการล่ามันจริงๆในแบบเนี้ย ตีมันทุกตัวเลยนะครับเพราะแต่ละตัวตกของดีๆหมดเลยนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวให้ฟังนะครับการ์ดคนเหมืองนะครับคนเหมืองอ่ะ สเกลวอลเกอร์นะครับมันไม่ได้ตกแต่การ์ดนะครับมันมีขยะชิ้นละร้อยสี่สิบด้วยคือตะเกียงนะครับแล้วก็ตกไอ้นี่นะครับตกอีลูเล็กครับตอนแรกผมคิดว่ามันตกยากนะครับแต่จริงมันเหมือนกับว่ามันปรับตกอ่ะ มันตกง่ายขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับ มันตกง่ายขึ้นเยอะเพราะว่ามันอะไรรู้ป่ะ มันดันมีตัวนี้ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งนี่เป็นความลับนะ มันมันมันดันมีโลมมิ่งโลมมิ่ง โลมมิ่งสเกลวอลเกอร์เนี่ยไอตัววอล์กไอตัว ไอตัวนี้ไอตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้เนี่ยโลมมิ่งสเกลวอลเกอร์ มันทำให้ตก อีลูเล็กได้ง่ายนะครับ อีลูเล็กผมเลยเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะ เพราะมันตกอีลูเล็กง่ายมากเลยนะครับ มันมีโอกาสตกอีลูเล็กเยอะนั่นเองนะ นั่นเลยครับคือข้อดีอันนี้นั่นเอง แล้วก็ได้ลุ้นการ์ดด้วยนั่นเองนะเออมันก็เลย ตกอีลูเล็กเยอะมากเดี๋ยวไปดูในคลังผมเนี่ยตกเต็มไปหมดเลยนี่ครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยไอตัว อ่ามันเรียกว่าอะไรนะ ไม้เหรอ มิง อะไรสักอย่างออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยออกเสียงว่าไงก็ไม่รู้อ่ะไอตัวสีเขียวๆคล้ายๆตัวถือโล่มีเป็นพิษๆนี่ครับ มันตก โอลิเล็ก เนี่ยแล้วมันก็ตกได้ไม่ยากด้วยนั่นเองนะมันตกโอลิเล็กไม่พอเนี่ยตกไม้แท้ด้วยไม้แท้อย่างเงี้ยตกไม้แท้ด้วยนะครับที่ มันแบบว่า อ่าเขาเอาไปทำ quest ต่างๆกันนั่นเองนะ เออมันตกด้วยนะครับแล้วก็ไปมีก็เคยมีคนรับชิ้นละพันเลยนั่นเองนะ ผมเคยเห็นคนรับอยู่เนี่ยว่าชิ้นละพันเลยก็ก็มีเนี่ย ขยะมันแพงนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยตกมาด้วยไอตัวมาตินเนี่ย มันตก จูเนี่ยตกมาแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปส่องกันเนี่ย ตัวนี้ตกจูเนี่ย และขายได้แพงด้วยเนี่ยจูมันขายได้แพงอีกนะครับที่จริงคนมาล่าแบบนี้เนื้อของแรเยอะเนี่ยของดีๆก็เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะมีทั้งอีลูเล็กโอลิเล็กเนี่ย และขยะก็ใช้ได้เลยนั่นเองนะเพราะมันมีไม้แท้ด้วยนั่นเองเนี่ย แล้วก็มีอีกมันมีอีกเนี่ย คือไอ้ตัว อ่าไอตัว เรียกว่าอะไรอะ ตัวตุ่นไม่ใช่ตัวตุ่น มันเรียกว่าตัว ตัวที่ตกหูเอลนั่นเองนะที่มันตกหูเอลเนี่ยที่มันตกหูเอลอ่ะ <laughs> มันตกหูเอลให้ผมด้วยนั่นเองนะ ตกอันนี้เนี่ยมันตกหูเอลอันนี้มันจะตกมาเป็นแบบโบอย่างนี้เนี่ยมันจะตกมาเป็นโบนั่นเองนะ มันคือหูเอลเนี่ยตกจากเดี๋ยวหาตัวไม่ได้เจอก่อนชี้ดูเนี่ย และอีวิลดูดอ่ะก็ตกการ์ดเนี่ยการ์ดมันแล้วก็คาถา แล้วก็ใบชุบนะครับใบชุบใบไว้ แล้วก็ สมุดด้วยนะสมุดสองรูแต่ก็ โยนร้านไปเถอะครับไม่ค่อยมีใครใช้แต่เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ตีบวกอย่างเงี้ยเผื่อมีคนใช้อะไรเงี้ยเผื่อมีคนเล่นเล่นเล่นใหม่แล้วอยากได้อะไรเงี้ยเก็บไว้ได้เงี้ยเอาไปตีบวกแล้วเก็บไว้ได้ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวหาตัวนี้ไม่เจอเนี่ย ตัวมาตินตกจูเนี่ยตัวนี้ตกอลิเล็กถ้าตีไปเรื่อยมันตกเนี่ยผมฟาร์มไปประมาณห้าเร่งนะไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวกิจกิจอะไรสักอย่างเนี่ยมันออกเสียงว่ากิจหรือเปล่ามันตกหูเอลเนี่ยตกด้วยเองนะแล้วหูเอลเขาเขาเอาไปเจาะรูกันเนี่ย หูเอลเขาเอาไปเจาะรูกันนั่นเองนะ พอหูเอลเขาเอาไปเจาะรูกันได้เองนะซึ่งมันมีราคาเดี๋ยวเราไปเช็คราคาของกันอีกทีเนื้อว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย ซึ่งมันก็ดีมากๆเลย เอลเนี่ย อ่ะตีก็ประมาณนี้เองนะ เดี๋ยวเราไปดูขยะกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ย มันเหมือนว่ากระตุกหน่อยๆเนี่ยผมเปิดเปิดไอ้หน้าจอเยอะเนี่ย เวลาผมฟาร์มผมก็ฟาร์มมือเดียวเนี่ยฟาร์มมือเดียวแล้วก็ใช้เมาส์ macro เอานั่นเองนะ มันเลยฟาร์มให้ผมฟาร์มได้ลื่น ฟาร์มได้ไหลเนี่ย ก็มันเป็นสามารถซื้อเมาส์ macro ได้ตามลิงก์วิดีโอเลยเองนะ มันเป็นของรูปหมาป่านุกโว นั่นแหละที่มันที่นี่นะครับ ที่มันเป็น เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม เก้าศูนย์ เอ็ม ทู นี่ครับเป็นยี่ห้อเป็นรุ่นนี้นั่นเองนะ ผมใช้มา หกเดือนแล้วยังไม่พังเลยนี่ครับโคตรทนเลยนี่นะ ใช้ซื้อซื้อ มันก็ไม่แพงด้วยดิ ผมก็ใช้รุ่นนี้นี่ครับ แล้วก็ตั้ง macro ถ้าใครอยากดูการตั้ง macro ก็ไปดูวิดีโอเก่านี่ครับ ดีมากเลยนี่นะ เล่นมือเดียวแล้วมันสบายครับ เล่นมือเดียวแล้วก็ ใช้แต่ตัวนี้เนี่ยมันมันประหยัดแรงมาไปเนี่ยทำให้เราเล่นได้นานนี่นะ skill ก็ใช้คีย์ลัดในเมาส์เลยเนี่ย ประมาณนี้เองเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปขายของกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปส่องของแล้วขายของกันดีกว่า มาดูจำนวนของด้วยนี่นะ ก็ดูจำนวนของนะครับ ใช้บริการนั่นเอง ผมได้ใบชุบมาสี่ใบนะครับ ใบไว้ก็ได้มาด้วยเองนะ แล้วก็ได้โอลิโอลิใหญ่มาจากตัวหนูนี่แกมันตกโอลิใหญ่ด้วยเองนะตัวหนูนี่แก แล้วก็ได้ ไอ้นี่นี่แก ธาตุดินใหญ่นะครับ จากไอ้ตัวที่ตกหูเอลเองนะ แล้วก็ได้โอลิมาสิบสองกี่ก้อนกี่ก้อนนะ สิบสามก้อนนะครับ แล้วก็ไม้แท้ร้อยสิบห้าอัน แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีหนูนะครับ เล็บหนู แล้วก็เล็บตุ่นได้โอลิโอลิเล็ก เอ้ยอีลูเล็กสี่สิบห้าก้อนนะครับ แล้วก็ steel นั่นเองนะ แล้วก็หนวดตัวตุ่นนะครับ แล้วก็ได้ ที่นี่มากับตะเกียงสองพันกว่าอันนั่นเองนะ อุ้ย เต็มเนียบจัดไม่ได้ละ ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ขายไปก่อนเองนะ ขายพวกนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บเงินไว้ใน อ๋อ ผมต้องไปเล่นตัวพ่อค้าดิ ผมเอาออกมาทำไมอ่ะ ผมต้องไปใส่ตัวพ่อค้านี่ครับโทษที เก็บเข้าไปในคลังนี่ครับแล้วก็ไปใส่ตัวพ่อค้า พ่อค้าแบกน้ำหนักได้เยอะกว่าเองนะ อีรูห้าสิบสามก้อนเลยเนี่ยอีรูเล็กเนี่ย ยังเยอะนะครับ แต่ให้พ่อค้าส่องเอาเลยนะ โอเค แล้วก็ให้พ่อค้าส่องเอานะครับ เดี๋ยวกันนะ แล้วทีนี้ ทีนี้ก็ออกจากตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ออกจากตรงนี้ก่อน อ๋อ ใช้ตัวนี้ได้เลย ใช้ตัวบีบแบบ Butterfly Wing เนี่ย แล้วก็ไปเอาของมา อันนี้ปุ๊บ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  แล้วก็อันนี้ก็มี ยู เอล นี่ครับโอ้ยได้อะไรมาบ้างเนี่ย มีแหวนด้วยเองนะ ส่องให้หมดนะครับมีกาตาจูอันนี้นะครับแล้วก็สมุดได้สมุดได้มาด้วยเองนะ ได้สมุดมาด้วยนะครับไม่ต้องใส่ แต่การ์ดไม่ตกนะครับแสดงว่าการ์ดมันล็อกไว้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวกันนะเอามีใส่ตรงนี้ก่อน โอเค ก็ไปขายกันนะครับ ทีนี้ อันโอ้โหอันนี้ขายได้ร้อยสิบห้าเองเหรอเนี่ย ได้เท่าไหร่ได้สามแสนกันนะ ไม่เป็นเงินหลายบาทเหมือนกันเนี่ย ไอรอนเนี่ย ก็เล็บหนู ไม้แท้เก็บไว้เนี่ย และลิงใหญ่เนี่ยสตาร์ดัส แล้วก็แร่ตัวนี้ครับ แล้วก็ได้สี่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยผมลืมเก็บเงินไว้ในคลังนะครับ เก็บเงินไว้ในคลังก่อนเองนะ แล้วก็ขายนะครับสี่แสนกว่า ทีนี้ทีนี้ก็ส่องของกันเนี่ย ส่องของ กันนั่นเองนะ เอฟเก้าส่องไปให้หมดนะเลย อ่ะแล้วก็มาเปิดดูนี่ครับ หูเอลมาแล้วเองนะ รักบวกสี่ เอ ที เค สิบสามด้วยดิ บวก เอ ที เค ด้วยนะครับรักบวกสี่ เอ ที เค ด้วยเองนะ แล้วก็คาถานี่ครับ คาถาวิซ่าคาถาเมดนั่นเองนะสมุดไบเบิลสองรูนี่ครับจูสามรูอินบวกสองเว้ย แล้วก็ลิง เอส ที อาร์ บวกสองนะครับ และทีนี้ก็ไปเช็คราคาของกันดีกว่าเนี่ยว่าแต่ละอันเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะแล้วเข้ามาล็อก market เลยนะครับ แล้วเข้ามาล็อก market ทีนี้ทีนี้มาเข้ามาล็อก market เราไปเช็คราคาของกันดีกว่า อย่างแรกเราเช็คราคาจูก่อนนะครับว่าราคาจูเท่าไหร่ แต่การคนเหมืองไม่ตกนี่ครับมาล่าเหมืองการเหมืองไม่ตกแต่ตกอย่างอื่นแทนนั่นเองนะ เราก็มาดูจูนะครับ จู จูเฉยๆอ่ะไม่มีนี่ครับส่วนใหญ่มันบวก ส่วนใหญ่ จูบวกเจ็ดอ่ะมัน หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ จูบวกเจ็ดมัน หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม ก็ราคาน่าอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย เค ได้นะครับ เพราะจูบวกเจ็ดมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ ห้าร้อย ถ้าจูแบบไม่บวกนะประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย เค นะครับ ประมาณนั้นนั่นเองนะ และคราวนี้เรามาดูหูเอลนี่ครับ ราคาหูเอล อันนี้เป็น costume หูเอลเหรอ อันนี้ก่อนนะไม่มีหูเอลขายในตลาดเลยครับ ถ้ายิ่งถ้าไม่มีขายอย่างเงี้ย แสดงว่าราคามันแพงมากนะครับ โอ้โห ยิ่งถ้าไม่มีขายอย่างนี้คือราคาแสดงว่าราคามันแพงมากนะครับไม่ก็มี ไม่ก็มีคนเหมาไปแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวอันนี้ผมไม่เช็คราคาเลยเนี่ยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แสดงว่ามีคนเหมาไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ราคาเลยนั่นเองนะ ราคาราคาไม่มีตัวออกเลยนั่นเอง โอ้โหแสดงมีคนเหมาไปแล้วเนี่ย มีคนเหมาไปแล้วนั่นเองนะ พอเอาไปเจาะดูกันหรือเปล่า แล้วไปดู Evil นี่ครับ โบนั่นเองนะ Evil Bo ราคา สองแสน เค นะครับ สองร้อย เค นั่นเองนะมีหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Bible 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 สอง Hunter File บวกห้าราคา สี่จุดสอง เอ็ม นะครับ ก็น่าจะราคาประมาณ ห้าร้อย เค นะครับ แล้วก็มี Bible แหละนะครับ ห้าร้อยถึง แปดร้อย เค นะครับ Bible ไม่แน่ใจ Bible เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเพราะไม่มีขายเลยแต่ถ้าบวกห้าแล้วได้สองแมงแดงอะ ราคา สี่จุดสอง เอ็ม ครับ เราก็ขายแค่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ เค นี่ อันนี้หูเอลก็ไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่เองนะ พอเช็คดูแล้วนี่ครับว่าราคาไม่มี ถ้าตั้งขายก็ประมาณ สิบห้า เอ็ม เนี่ยผมถ้าผมตั้งขาย เดี๋ยวมาบอกตอนหลังเนอะว่าตั้งขาย สิบห้า เอ็ม แล้วมันออกหรือเปล่านั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองนะครับ ลองขาย สิบห้า เอ็ม ดูนะครับว่ามันออกหรือเปล่า นั่นเองนะ เดี๋ยวจะมาบอกในวิดีโอถัดไปนั่นเองนะว่าขายของแล้วอะไรออกบ้างนะครับ ก็แหวน เอช อาร์ บวกสองนะครับ ลิงนะครับ ผลการค้นหามากเกินไปนั่นเองนะเลย อันนี้ก็น่าจะขายแค่ไม่ขายไม่ได้ดิมั้ง อันนี้ลิงขายไม่ได้อันนี้ ขายไม่ได้ ลิงอันนี้ขายไม่ได้ ลิงธรรมดาแหวนนี่ขายไม่ได้ แน่ๆเลย อ่ะทีนี้ก็ได้รู้แล้วว่า เท่าไหร่นี่ครับราคาขยะเท่านี้เองนะ แล้วก็เหลือขยะอะไร ไม้แท้สตีลอิลูอลีนะครับ เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปขายพวกนี้กันต่อ พอแค่นี้ได้รู้ราคาแล้วครับประเมินกันเอาเองแล้วกันนะ ผมไม่บอกนะครับว่าห้า ห้ายาเร่งวันนี้ได้ได้เท่าไหร่นะครับ ลองไปประเมินกันเอาเองนั่นเองนะ แต่ราคาขยะเดี๋ยวเราได้รู้กันแล้ว เดี๋ยวโยนไปเลยนะครับ เห็นไหมเขารับไม้แท้นี่ครับ ไม้แท้เขารับพันหนึ่งเลยเองนะ ชิ้นละพันนี่ครับ อันนี้ก็แสนหกแล้วเองนะ เขารับไม้แท้นี่ครับที่นั่นตกไม้แท้ดีมากเลยนี่ เป็นอีกแมปหนึ่งเลยนะครับ แบบรับเลยนะเนี่ยเรา แล้วก็อีลูเล็กนะครับ ก็ขายอีลูเล็ก โอลิเล็ก แล้วก็โอลิใหญ่ อีกสองแสนแปดนี่ครับ ได้สองแสนแปดอันนี้นะ ขายไปนี่ครับ อือหือ แล้วก็ steel อันนี้นะ steel มีไหมเอง steel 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 ไม่มีนะครับ steel ไม่มีคนรักไม่เป็นไรเนี่ย เราได้รู้ราคาแล้วนะครับ ราคาขยะแบบเพียวๆนะ ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สามสิบ เซนนีครับ ราคาขยะห้ายาเร่งนี่ครับ เกือบ เอ็ม อ่ะ แล้วก็ ราคาของพวกนี้ก็ประเมินเอาเองนะครับ ว่าแมปนี้มันดีขนาดไหนเองนะ นี่คือขนาดการ์ดเหมืองไม่ตกนะครับ สุดๆ แบบนี้ดีสุดเลยนะครับ ควรมาเองนะ แล้วแมปไม่มีคนด้วย เพราะมีคนรู้น้อยนะครับ ผมแนะนำให้ โอเค แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้มีวิดีโอดีๆออกมาอีกนะครับ ถ้าใครอยากซื้อเมาส์ตามอ่ะซื้อได้เลย หรือของสินค้าที่ผมแนะนำอ่ะซื้อได้เลยนะครับ มันดีมากๆเลยนั่นเองนะ แล้วก็คุณได้ของนะครับ ส่วนผมก็ได้ค่า ถ้ากินแล้วเนี่ยนะหิวข้าวอันนี้อยากกินข้าวเองนะ แล้วก็ใครอยากเป็นสปอนเซอร์อ่ะก็ทักมาได้เลยเอง เดี๋ยวผมลงโฆษณาให้นะครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วก็ อ่า มีอะไรอีกไม่มีแล้ว แล้วก็เจอวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนเองนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย